สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่ พระพุทธรูปแกะสลักข้างหน้าผาใหญ่ที่อำเภออู่ทองครับจังหวัดสุพรรณบุรี พระพุทธรูปปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่ออู่ทองครับ เขาแกะสลัก บนหน้าผานี่เลยเท่าที่ดูในแผน ท่องเที่ยวของเขาด้านข้างจะมีพระนอนครับทั้งสองข้าง ที่แกะบนเขา ก็ยังไม่เสร็จอยู่ระหว่างการก่อสร้างก็คงอีกหลายปี ส่วนเท่าที่ทราบ เท่าที่ดูเขาก็เจาะภูเขามาเข้าไปมาเป็นเวิ้งซึ่งครึ่งลูก เป็นภูเขาหินทั้งทั้งหมด ก็เพื่อนๆได้มีโอกาส มาที่อู่ทอง จะมาทำบุญมาเที่ยวมาร่วมสร้าง ครั้งหนึ่งต่อไปอีกพันสองพันปี น่าจะเป็น เป็นอะไรอ่ะ <laughs> ที่บรรพบุรุษเราเคยสร้างไว้ อีกห้าพันปีหมื่นปี ก็คงจะอยู่ได้ประมาณเท่าที่โลกจะแตกสลายคงจะการแกะสลัก มาร่วมสร้างไว้ครับผมก็ทำไปแล้วเมื่อครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อนๆท่านไหนจะมาเที่ยวก็มาได้ครับที่อำเภออู่ทอง แต่ตอนที่ผมมานี่กำลังจะเที่ยงแดดร้อนมากคนก็ทยอยมาไม่ได้ขาดครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝันแล้วก็ตามเข้าดูคลิปเต็มข้างในครับว่ามีอะไรบ้างในที่พระแกะสลัก รูป พระใหญ่แห่งนี้แล้วออกจากนี้ผมจะไปที่ไหนตามดูต่อครับเพราะว่า นานๆได้ออกมาเพิ่มออกซิเจนทีนึงก็จะไปไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่ แกะสลักพระใหญ่ครับระยะทางเขาบอกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตรจากนี้ไปเลี้ยวซ้ายเข้าไป เป็นพระพุทธรูปแกะสลักข้างหน้าผาที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ก็ไม่เคยมาเหมือนกันครับน่าจะเป็นตามวัดนี้วัดเขาทำเทียม น่าอยู่ตรงวัดนี้ ก็คลองชลประทานก็น้ำก็แห้งอยู่เหมือนกัน อันนี้ เขาบอกว่าเป็นเมืองโบราณอู่ทองเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ก็ ร้อน ใจหนึ่งก็เหมือนกับอิจฉาเพื่อนทางยุโรปเขาอากาศเขาคงจะดีหลังจากหิมะผ่านไปเขาคงไม่ร้อนมาก แต่ก็สำหรับบ้านเราเราก็คงจะหนาวสำหรับเราอยู่แต่ก็คงจะไม่หนาวมากเหมือนตอนหิมะลง บ้านเราร้อนมาก เป็นทางสามแพร่งครับผมไม่รู้จะไปทางไหนก่อน ทางซ้ายเขาบอกว่าเป็น อะไรอะ เมืองโบราณอู่ทองทางขวาบอกว่าแกะสลักพระใหญ่ผมขอไปทางขวาก่อน แกะสลักพระใหญ่เอาทำไมไม่ไป อ๋อ เดี๋ยวถ้ายังไงผมก็จะย้อนกลับมาทางด้านนี้ใหม่ก็ได้ น่าจะไปทางวัดเขาทำเทียม ประมาณนั้น นี้จะเป็นโบราณสถานหมายเลขสิบสองก็ คงจะตามดูให้หมด ได้มาแล้ว ต้องดูให้เห็นกับตาเหมือนกันเพราะว่า ผมจะเข้าขึ้นที่วัดเขาทำเทียมก่อนไม่รู้ว่าข้างในเป็นเป็นอะไร เหมือนวัดนี้ก็อยู่อยู่บนเขาเหมือนกัน ถ้ายังไง ดูเหตุการณ์ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวนะครับ ที่แกะสลักผ้าใหญ่ก็ต้องไปอีกทางหนึ่งอันนี้วัดเขาทำเทียมนี่ต่างหาก บรรยากาศอย่างนี้แดดอย่างนี้ผมว่าผมไม่ขึ้นดี <laughs> โอ้ยถ้าเป็นตอนเช้าก็คงจะ สวยงามอยู่ ให้ดูบรรยากาศทั้งวัน มันไม่ใช่แล้วมาตอนนี้ ไม่ขึ้นครับ เพราะว่าดูๆแล้วก็สูงพอสมควรนะกลางวันแดดร้อนไม่มีใครด้วย ไปที่แกะสลักพระใหญ่ดีกว่า ข้างเก็บน้ำเขาพระ อันนี้จะเป็นโบราณสถานเจดีย์หมายเลขสิบเอ็ดครับก็คือเมืองโบราณของอำเภออู่ทอง ก็ อำเภออู่ทองนี้ถ้าอ่านในประวัติศาสตร์ก็เป็นเมือง หน้าด่านสมัย สุโขทัย เมืองหนึ่งถ้าอ่านอ่านดูดีๆก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเท่าที่อ่านดู ต้น กรุงศรีอยุธยาก็พระเจ้าอู่ทอง น่าจะอยู่เมืองนี้มาก่อนถ้าอ่านในประวัติกรุงศรีอยุธยา ก็คือ พระเจ้าแผ่นดินองค์ที่หนึ่งของกรุงศรีอยุธยาเลย อันนี้ที่เป็น ที่ว่าแกะสลักพระใหญ่ครับแต่ยังไม่เสร็จ ก็จะพามาดู อันนี้ให้ให้ดูมุมกว้างไป ก็ เห็นแต่ในข่าว เขาเขาก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างๆ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่จุดจอดรถแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะ พา ลงไปดูข้างล่างว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูครับ ตอนนี้ผมจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆสามร้อยหกสิบ องศาที่ แกะสลักพระใหญ่ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆครับ ถ้า เพื่อนคนไหนจะมาก็มีร้านขายของของชาวบ้านที่ระลึก อยู่ ก็คือเหมือนกับเจาะทำภูเขาทั้งลูก แดดร้อนมาก อันนี้ก็คือจุดนี้ก็คือที่แกะสลักพระใหญ่ครับ ก็ เขาก็คงจะทำเป็นอันซีนการท่องเที่ยว ของจังหวัดอู่ทองได้เลย ไม่ต้องสงสัยถ้าแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินดู ร้านขายของที่ระลึก นี่เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศภายในวัดก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง คนก็มาเยอะพอสมควรเดี๋ยวจะ พาให้ดูข้างในนี้ก็คือ ใครจะทำบุญ ก็เข้ามา ก็มา เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เขาบอกว่าเอาไว้ตรงนี้ไม่ต้องเขียนชื่อ เขาให้เขียนชื่อเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อใส่ ก็คือเขาจะไปไว้ใต้ฐาน
ก็จะเดินทางมาถึงกันแล้วนะพักผ่อนหย่อนใจด้านในอาคารปืนแก้ว
ฐานของพระพุทธรูปใหญ่ ก็ทำบุญยี่สิบบาทได้พระพุทธรูปองค์หนึ่งองค์หนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้นำกลับไปนะครับ
สำหรับไว้บริการ ญาติโยมที่ เดินทางกันมา ปิดทองไหว้พระสักการะบูชาพระเกศมาลาและหลวงพ่อองค์ทองแห่งนี้
จะเอาไว้ในไหเขาจะเอาไปไว้ใต้ฐานของพระพุทธรูปใหญ่อีกพันสองพันปี
ได้บุญได้ทานบริการตนเองก็ได้ตามอัธยาศัยนะ
จะมีคนมาขุด
มีความประสงค์จะใช้ห้องน้ำสุขาก็ด้านหลังของอาคารมองไปเห็นป้ายสถานีใจ
<laughs> ขุดเจอเป็นวัตถุโบราณ อย่างน้อย <laughs> เราก็ได้ร่วมทำบุญอยู่คนหนึ่ง
ครับเพราะว่า ใจนะ
ถึงแดดก็จะผ่าขึ้นไปครับว่าได้มาแล้ว
การค่อนข้างจะ
ไม่กลัวไม่กลัวแดดประมาณนั้น
แดดร้อน ครับก็ เดี๋ยวนั่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะผ่อนคลายยาบท ก็ขอเชิญจะปิดทอง พระเกศวราและหลวงพ่อทองซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของโครงการที่ประดิษฐานอยู่ภายในอาคารแห่งนี้ก็ขอเชิญนะ เชิญร่วมกัน บริจาคไปตู้ร่วมบุญ สร้างพลังประชา
อันนี้ผมมาอยู่ถึงด้านหน้าที่แกะสลักพระพุทธรูปใหญ่ที่อำเภออู่ทองแล้วนะครับ ก็ตามในแผนผัง ที่เขาจำลองไว้จะมีพระนอนอยู่ตรงนี้องค์หนึ่งเขายังไม่ทำแต่เขาเตรียมจะแกะ หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วก็ตรงโน้นอีกที่หนึ่ง เห็นในโมเดลที่แผนผังที่จะสร้างแล้ว ตรงนี้ก็ให้คนขึ้นมาทำบุญแล้วแต่จิตศรัทธา ก็ ถ้าอยู่อย่างนี้ก็จะอยู่ได้อีกหลายพันปี ขึ้นมาเดี๋ยวก็จะถึงแล้วครับ ก็ข้างบนก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็คนที่มาสร้างก็มีความมานะมาก เดี๋ยวจะให้ดู บริเวณรอบๆ ว่าเขาทำอะไรบ้าง ข้างล่างก็กำลังก่อสร้าง ก็มีบ่อน้ำ ก็ เราเข้ามา ตรงข้างเดี๋ยวผมจะลองเดินดู ข้างในที่เขาเจาะอุโมงค์ทำเขาทำอะไรไว้ เดี๋ยวไปดูกันครับ เขาบอกว่าทางขึ้นไปไหว้พระ ผมอยากรู้ว่าขึ้นไปไหว้พระถึงจุดไหนจะบอกว่าเจาะภูเขานี้ขึ้นข้างบน หินอันนี้มันเหมือนกับ เป็นคล้ายๆจะเป็นหินหินอ่อนไปแล้วด้วยซ้ำ ก็เขาก็เจาะถ้ำนั่นแหละครับ อ๋อเป็นอุโมงค์ลอดไปอีกด้านหนึ่ง อ่าให้ขึ้นไปไหว้พระ ผมนึกว่าจะเดินขึ้นภูเขาได้
คุณโยมตั้งใจทำการ
ก็เป็นอุโมงค์
คุณโยมส่งทางที่โยมอะไรจะดีนะ ถ้าคุณโยมจะนั่งจะยืนโยมจะนอนที่ว่า
อันนี้ก็คือเขาพระแกะสลักใหญ่ที่อำเภออู่ทองนะครับอันนี้เจาะเป็นอุโมงค์ลอด ภูเขาว่าจะเดินไปดูอีกด้านหนึ่ง เราก็ทำบุญมาจากตรงโน้นแล้ว ไอ้บุญบุญไม่มีใครปันแจกทำที่เขาเราจะทำไม่ใช่ทำทำทำทุกที่ไม่ ไม่ใช่ เราทำแล้วก็คือแล้ว
ว่าตามหลวงตามนะอิมานิมะยังภันเต ติจีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ
อันนั้นก็เป็นพระพุทธรูปแกะ
ปฏิคันหาตุ
ปางต่างๆห้าปาง
อัม หากัง
ข้างผนัง
ท
กำแพงหิน
ีฆรัตตัง หิ
ก็ร่วมทำบุญ
พร้อมทั้งเครื่องสังฆทาน พร้อมทั้งบริวาร
จากน้อยไปหามากหลายคนก็ได้ได้เดี๋ยวก็เสร็จเอง
ทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัว ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดชั่วกาลนานเทอญ
ดูจากโมเดลที่เขาวางไว้จะมีพระนอนอยู่สองด้าน ที่จะแกะสลักต่อไปด้านนี้อีกที่หนึ่ง ข้างล่างก็ไม่มีอะไรก็เป็น กองอำนวยการก็เป็นวัด ส่วนเงินที่สร้างเขาก็เงินจากประชาชนมาทำบุญแบบนี้ ก็ คงคิดว่าน่าจะเสร็จ เพราะว่าต่างคนต่างมา อย่างน้อยเราก็ร่วมทำบุญ ไปกับเขาสักนิดหลายคน เก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวก็ได้เอง เดี๋ยวผมจะให้ดูพระพุทธรูปแกะสลัก อีกทีหนึ่ง คนคนที่แกะนี่ฝีมือมากจะพลาดไม่ได้เลยเพราะว่า ดูดูแล้ว เหมือนก็มี มีรอยปะนิดๆ อันนี้ จะขอจบ คลิป พระพุทธปูชยคีรีศรีสุวรรณภูมิหลวงพ่ออู่ทองไว้ เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่อง ท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน